วันนี้อยู่ที่ Pingpong Wholesale นะครับพหลโยธิน 60 วันนี้มา test เครื่องยิง TTR ล็อตใหม่ล็อตที่เป็นรีโมทดิจิตอล อุปกรณ์ในกล่องก็ ไม่เยอะครับทั้งหมดเนี่ยแหละนี่นะฮะหน้าตากล่องเขา ใครหา manual ไม่เจอมันมี QR ข้างกล่องสแกนดูครับตัวนี้ รักโลกก็จะมีตัวเครื่องโถ ขาจับ หม้อแปลงไฟ แล้วก็หัวยิง แค่นั้น คลิปนี้จะเป็นสอน ประกอบแล้วก็ ทดสอบเบื้องต้นไปด้วยเลย แกะ อันนี้ไม่ต้องใช้ใช้กับโต๊ะ ตรงคอมันจะมี น็อต4 มิลอยู่2ตัวไขออกเลย ตัวนี้เอาไว้ล็อกให้หัวมัน แน่นเฉยๆมีดีกว่าไม่มี นี่ครับหัวก็เสียบมันลงไปตรงๆแล้วแหละ กด อยู่ ถ้ามีน็อตก็ล็อกเข้าตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ถอดครับไม่ล็อกเช็คดีๆมี4เขี้ยวครบ1 2 3 4ใส่ลงไป แล้วบิดซ้าย ปึ๊บเข้า ถ้าแน่นจริงต้องยกขึ้นได้คนถามบ่อยว่ารูเสียบไฟไปทางไหนครับพี่ อยู่ตรงรีโมทนะ รีโมทยาวประมาณ5 เมตรครับลากมาอยู่อีกฝั่งสบายๆก็สายไฟ อันนี้2 เมตรวาหนึ่งพอดี อ๋อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งใส่หัวแล้วอย่าลืมเสียบพอร์ต USB ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย ปลั๊กพ่วง โอเคไฟมาเอา test อย่างที่1 test frequency ก็คือความถี่ในการป้อนลูกกด on เลย ตัวนี้ ตัว3แฉกนี้ฮะ กดเพิ่มคือถี่กว่าเดิมกดลบก็คือค่อยๆยิง โอเคเร่งได้ผ่อนได้ ใครอยากให้ลูกค่อยๆออกก็ปรับค่าน้อยๆฮะอยากให้ลูกออกรัวๆก็ปรับค่าเยอะๆอย่างที่2 oscillation หรือหัวส่าย นี่ รุ่นนี้ไม่มีโหมดล็อกจุดเพราะงั้น ส่ายเหมือนพัดลม มีแค่ส่ายช้าส่ายเร็วฮะอันนี้ส่ายช้าสุด โอเค อันนี้ส่ายเร็วสุด เวลาจะเก็บเข้ากล่องให้หันมาตรงกลางนะ ปึ๊บเฮ้ยไม่กลางว่ะเล็งกันปึ๊บโอเคกลางแล้ว ต่อไป2ปุ่มล่าง top spin กับ under spin ปิดไปสักอันหนึ่งก่อน โอเคอ่ะ test ที่ top spin ก่อน ในหัวนี่ ใช้หูฟังเสียงก็ได้ครับเวลากดเร่งมอเตอร์มันจะปั่นเร็วขึ้น โอเคตอบสนอง ต่อไป ปุ่มสุดท้าย มันเขียนว่า back spin แต่จริงๆมันคือมอเตอร์ข้างล่างฮะ under spin จะมีมอเตอร์บนมอเตอร์ล่างทำงานร่วมกัน กดเพิ่ม โอเคเร่งได้ผ่อนได้จบเทกับลูกเลย อ่ะลูกที่ควรใช้คือลูก40 มิลมาตรฐานหน่อยนะครับไม่เอาลูกแบบว่าเบี้ยวๆมาครับมันมีผลต่ออายุการใช้งานเครื่องด้วยนะ ถ้าเป็นลูกยี่ห้อเดียวกันก็คือเครื่องจะยิงได้ค่อนข้างแม่นเลยโอเคมาลองยิง1โถ ลูกมันจะค่อยไหลลงไปตามรางนะครับถ้าใจร้อนก็ frequency ปรับสุดเลย ยิงหมด1โถแล้วก็ผ่าน โอเคหมด จะรู้ไหมมันหมดไม่จริงหรอกมันจะเหลือลูกคาอยู่ที่คออยู่ทั้งหมด9ลูกนะฮะอยู่ในนี้สมมติคุณใส่เป็น100ลูกเงี้ยมันจะยิงออกแค่91เพราะว่าอีก9ลูกอ่ะอยู่ในทางเดินนี้พอมีลูกหนึ่งเติมเข้าไปด้านหลังอ่ะมันถึงจะดันลูกข้างหน้าออกเหมือนรถไฟครับต่อท้ายขบวนปุ๊บหัวออกต่อท้ายหัวออกต่อท้ายหัวออก แต่ว่าเราเอาออกได้เวลาเราถอดเก็บ ไปหรือ หมุนขวาตอนเอาเข้าหมุนซ้ายตอนออกหมุนขวา นิดนึง สาย USB กัน1 2ฮึบ ยึบมาแล้วเห็นไหมอยู่ในนี้ ดันลูกข้างหน้า9ลูกครบแล้วก็จุดสังเกตคือมันจะมีลวดตัวนี้ลวดตัวนี้มีหน้าที่กันเบิ้ล คือถ้าไม่มีลวดตัวนี้ลูกมันจะยิงเบิ้ลทีละ2ลูกไปเรียบร้อย แพ็คใส่กล่อง พร้อมส่งไป